เรียบร้อยครับล่าสุดจบสักทีครับบาร์เซโลนาประกาศต่อสัญญากับเฟรงกี้ เดยองเรียบร้อยนะครับจนถึงปี 2029 ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับทั้งบาร์ซ่าแล้วก็ตัวนักเตะเองนะ happy ending ครับเป็นทางการสักทีครับเมื่อบาร์เซโลนายืนยันอย่างเป็นทางการว่าเฟรงกี้ เดยองต่อสัญญาใหม่กับสโมสรเรียบร้อยแล้วครับซึ่งจะมีระยะเวลายาวจนถึงปี 2029 สัญญาเดิมของเฟรงกี้ เดยองจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้และทั้งสองฝ่ายพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่กันมาเป็นเวลานานหลายเดือนมากๆนะครับ ปัญหาที่พวกเขาพบก่อนหน้านี้ก็คืออาลีดูซูนครับเอเย่นของเดยองเนี่ยทำให้การเจรจาล่าช้าครับแต่นักเตะตัดสินใจเปลี่ยนเอเย่นทันทีครับและทุกอย่างก็ดำเนินไปแบบรวดเร็วนะครับหลังจากปลดอาลีดูซูนออกการเป็นเอเย่นเขาก็เรียบร้อยเลย เดยองครับปรารถนาจะเล่นกับบาร์ซ่าต่อไปมาโดยตลอดและเขายังเป็นแข้งสำคัญในแผนงานของฮันซี่ ฟลิกด้วยเหมือนกันทำให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวแบบเรียบง่ายมากๆนะครับ เดยองเนี่ยปรารถนานะครับที่จะเล่นแบบ อยู่ยาวๆเลยกับบาร์ซ่าอยากปูรากฐานอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยฮะท้ายที่สุดบาร์ซ่าก็คอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการว่าเฟรงกี้ เดยองครับได้ตกลงต่อสัญญาเพิ่มออกไปจนถึงปี 2029 เรียบร้อย รายงานยังระบุอีกว่าเฟรงกี้ เดยองครับจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าเดิมไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ จากนั้นค่าเหนื่อยของเขาจะลดลงตามที่ตกลงกันไว้นะครับ นักเตะวัย 28 ปีอย่างเฟรงกี้ เดยองครับผ่านการคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนร่วมกับบาร์ซ่ามา 2 สมัยโคปาเดเรย์ 2 สมัยสเปนิชซูเปอร์คัพ 2 สมัย นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมในปี 2019 นะครับ จนถึงตอนนี้ครับเฟรงกี้ เดยองครับยังผ่านการลงสนามให้กับบาร์ซ่าไปแล้วทั้งหมด 267 เกมนะทำไปแล้ว 19 ประตูพ่วงด้วยอีก 24 แอสซิสต์นะครับโอ้โห สุดๆนะครับก็ถือว่า สมใจอยากละต้องบอกว่าเดยองสมใจอยาก ได้อยู่กับบาร์ซ่าไปอีกนานเท่านานเลยนะครับยินดีด้วยเนาะ ดูกันต่อครับทั้งลิเวอร์พูลบาเยิร์นนะครับจ้องอยู่ครับ ริเคนนะครับเผยไม่ปล่อยชลอตตันเบกยื้อถกสัญญาอยู่ณเวลานี้นะครับ รู้ว่าหลายทีมให้การจับจ้องเนี่ยโอ้โหรีบเลยที่จะคุยสัญญาใหม่จะยื้อให้ได้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ครับ ลาสริเคนครับออกกีฬาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับยอมรับว่าไม่อยากให้สถานการณ์การต่อสัญญาของนิโก้ชลอตตันเบกเนี่ย ยืดยาวออกไป อยากให้มันจบไม่อยากให้มันยาวเกินนะครับ เซนเตอร์วัย 25 ปีอย่างชลอตตันเบกครับจะหมดสัญญาในปี 2027 โดยเขาตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทั้งไบเยิร์นแล้วก็ลิเวอร์พูลบิลครับรายงานบอกว่าตัวนักเตะเองเนี่ยไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญในการขยายสัญญาแต่เป็นโอกาสในการอยู่กับสโมสรที่ได้ลุ้นแชมป์มาครองมากกว่านะครับทีมไหนที่ลุ้นแชมป์เยอะหรือว่ามีโอกาสจะได้แชมป์เนี่ยเขาก็อยากจะไปทีมนั้นใครๆก็อยากจะประสบความสำเร็จเนาะ เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ครับริเกนก็บอกว่า เขามีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการวางแผนอนาคตของตัวเองอย่างรัดกุมเราเคารพเรื่องนี้และผมเชื่อว่านะว่าความสนใจไม่ได้อยู่ที่เรื่องเงินเงินทองทองแต่เป็นมุมมองความไว้เนื้อเชื่อใจและความเชื่อมั่น พวกเราจะไม่เร่งร้อนอะไรทั้งนั้นแต่แน่นอนว่าเราก็ไม่อยากลากให้มันยาวไปแบบไม่มีกำหนดทุกคนทราบเรื่องนั้นเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของริกเคนนะครับบอกว่าไม่อยากจะให้การต่อสัญญาใหม่ของชาร์ลอตตันเบกกับสโมสรเนี่ยมันยืดเยื้อออกไปครับกลัวว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อยากจะให้มันจบอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ อันนี้ก็ถือว่าน่าคิดพอสมควรนะครับ ลิเวอร์พูลยิ่งจับตาอยู่ แฮร์รี่เคนครับย้ำครับว่าตอนนี้แฮปปี้กับเสือใต้ไบเยิร์นมากๆแม้มีข่าวหวนกลับไปที่สเปอร์นะครับ แฮร์รี่เคนครับกองหน้าตัวเก่งของอังกฤษแล้วก็ไบเยิร์นครับย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้ชีวิตชีวาของเขากำลังแฮปปี้มากๆกับการอยู่ที่ไบเยิร์นมิวนิกถึงแม้จะเกิดข่าวเรื่องการย้ายกลับสู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรเก่าของเขานะครับ ดาวยิงทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนครับย้ายจากสเปอร์เนี่ยไปอยู่ไบเยิร์นเมื่อ2ปีที่แล้วและยังคงมีสัญญายาวจนถึงปี 2027 รายงานก็บอกว่าเคนมีค่าฉีกสัญญา 65 ล้านยูโรสอดเอาไว้ด้วยซึ่งจะมีผลในซัมเมอร์หน้าแต่เขาจะเป็นต้องแจ้งตั้งแต่ก่อนสิ้นเดือนมกราคมว่าอยากย้ายออกจากทีมนะครับสเปอร์นะครับยังสอดใส่เงื่อนไขซื้อกลับเอาไว้และโทมัสแฟรงค์เองกุนซือปัจจุบันของสเปอร์เนี่ยก็บอกว่ายินดีอ้าแขนต้อนรับในการกลับมาของแฮร์รี่เคนในวัย 32 ปี อย่างไรก็ตามครับเมื่อถามถึงโอกาสในการกลับมาที่สเปอร์เนี่ยแฮร์รี่เคนก็บอกกับเดลิเมลบอกว่า ผมไม่แน่ใจนะผมแฮปปี้กับมิวนิกเป็นอย่างมากเลยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเลยนะว่าผมจะใช้คำว่าเราเสมอไปเพราะผมใช้เวลากับพวกเขามาทั้งชีวิต ผมเป็นแฟนบอลของพวกเขาและจะติดตามสเปอร์มาเสมอ เพื่อดูว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างพวกเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปตลอดอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ผมกำลังรักชีวิตที่นี่นะ เป็นเรื่องที่เยี่ยมเลยที่เห็นพวกเขาคว้าแชมป์ผมมีเพื่อนอยู่ที่นู่นหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือสตาฟเรารู้ว่าเรารอแชมป์มานานขนาดไหนและเคยเฉียดที่จะได้แชมป์มามากขนาดไหนการคว้าแชมป์เลยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนทั้งแฟนบอลและก็สโมสรทุกคนที่เกี่ยวข้องได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบนั้นรวมถึงทำให้มันเกิดขึ้นได้สักทีนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอและหวังว่าพวกเขาจะเดินหน้าต่อและคว้าแชมป์เพิ่มอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการพูดของ แฮร์รี่เคนนะครับบอกว่าเขามีความผูกพันอยู่แล้วกับสเปอร์นะจะติดตามไปตลอดนะครับ แล้วก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ได้แบบเยอะๆในอนาคตนะครับ อันเชลอตตินะครับยอมรับว่าบราซิลเนี่ยได้บทเรียนในการพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะครับ คาร์โล อันเชลอตติกุนซือของบราซิลครับยอมรับว่าลูกทีมเนี่ยได้บทเรียนชั้นดีเลยในเกมที่แพ้กับญี่ปุ่น 2-3 นัดกระชับมิตรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แซมบ้าบราซิลขึ้นนำก่อน 2-0 นะแต่กลับโดนเจ้าถิ่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยยิงคืนแซงชนะรวดเลยเดียว3-2 นะครับทำให้ ญี่ปุ่นเนี่ยเอาชนะทางด้านของบราซิลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันกันเลย โค้ชชาวอิตาเลียนอย่างอันเช่ก็กล่าวหลังเกมครับบอกว่า เป็นบทเรียนที่ดีนะมีสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้จากเกมนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลัง ทีมเล่นดีมากตอนเจอเกาหลีเมื่อ5วันก่อนพวกเขาเล่นดีในครึ่งแรกแต่อ่อนลงมากในครึ่งหลัง ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือทีมของผมนั่นแหละมันไม่ได้ตอบสนองให้ดีหลังจากความผิดพลาดครั้งแรกแบบนี้เลย ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเราจนกระทั่งผู้รักษาประตูของเราผิดพลาดหลังจากนั้นผมก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทีมหัวเสียไปหมด นั่นคือความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดผมไม่คิดว่าทัศนคติลูกทีมของผมผิดอะไรหรอกนะ อันนี้ก็คือการเปิดใจของคาร์โล อันเชลอตตินะยอมรับว่าบราซิลเนี่ยได้บทเรียน ในเกมที่พ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พลิกล็อกพอสมควรนะ นำถึง2ประตูครับแต่ครึ่งหลังมาโดนรวด3ลูกครับโอ้โหเป็นอะไรที่เจือนไปเลยครับ ระดับบราซิลก็ต้องเจอระดับ1ของเอเชียอันดับ1ของเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะ ก็โดนจัดไปเลยครับ3-2ได้เฮกันทั่วสนามเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าคลึกครื้นพอสมควรนะครับพี่น้อง